ช่วงที่สองจากทางรายการเสียงชายแดนห้านาทีข้อคิดสะกิดใจ วันนี้ก็บอกว่าเวลาได้ยินใครบางคนถามว่าเหนื่อยไหม ท่านรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับ ถามว่าเหนื่อยไหมในวันที่เราเหนื่อยแทบขาดใจเราจะรู้สึกเหนื่อยน้อยลง เวลาได้ยินใครบางคนถามว่าหิวไหม ในวันที่ทำงานหนัก จนทำให้ไม่มีเวลาพัก เราจะรู้สึก หิวเท่าเดิมแต่ทนไหวได้ดีกว่าเดิมจริงไหมครับ เวลาได้ยินใครบางคนพูดว่าไม่เป็นไรนะ ในวันที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันพังทลายไปหมดแล้ว เราจะรู้สึกมีพลังใจขึ้นมามากขึ้น ซ่อมความรู้สึกตัวเองได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม เพราะนั่นคือเสียงจากใครบางคน มีผลต่อความสุขทางใจของเรา ในวันที่อ่อนแอและอ่อนล้าจริงๆอย่าลืมนะครับ ถามคนที่เรารัก อย่าลืมทักคนที่เราแคร์ เพราะพลังใจมันเกิดขึ้นได้จากคำพูดและคำถามเพียงไม่กี่คำ วันนี้คุณถามใครหรือยังครับ มาพูดถึงเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของเรา ร่วมกันทุกคน เราแต่ละคนต่างก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง มีเสมอละครับ ไม่ใช่ว่าจะอยู่คนเดียวนะในโลกนี้ สังคมจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับความใส่ใจร่วมกันของเราทุกคน ไม่ว่าคนยากคนจนหรือเศรษฐีมหาเศรษฐีเราต่างก็มีพันธกิจทางสังคมไม่ต่างกัน ความแตกต่างอยู่ที่ผู้ที่เป็นเศรษฐี ควรจะมีความรับผิดชอบต่อสังคมสูงกว่าคนทั่วไป เพราะเขามีครบทุกอย่าง เนื่องจากเศรษฐีเป็นผู้ที่ได้รับอะไรต่อมิอะไรจากสังคมมามากกว่าคนอื่นนั่นเอง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการทำธุรกิจ เงินเหล่านั้นล้วนหายไปจากกระเป๋าของประชาชน เพื่อที่จะเพิ่มพูนมากขึ้นในกระเป๋าของเศรษฐีมหาเศรษฐี เศรษฐีจึงเป็นหนี้สังคม ดังนั้นเขาต้องคืนให้แก่สังคมมากกว่าคนทั่วไป แต่หากเขาไม่ได้ใส่ใจ มิติทางสังคมเลยแม้แต่น้อย ความเป็นเศรษฐีของเขาก็ ต่ำต้อยด้อยค่า เขาเองก็จะได้ชื่อว่าเป็นเพียงนักสะสมความมั่งคั่ง อันว่างเปล่าเท่านั้นเอง ไม่ใช่เศรษฐีตัวจริงล่ะครับ ลืมนะครับ ใครมีก็ให้กัน แบ่งปันกันไป เรามีน้อยก็ให้น้อย ใครมีมากก็ให้มาก สังคมอยู่ด้วยการให้ทาน คนที่ให้นี้จะเป็นคนที่สง่างาม คนที่ขอในโอ้โห น้อมหน้า ยกมือสวัสดีก้มแล้วก้มเล่านะครับ น้อมอยู่นั่นแหละนะครับ น้อมตัวเข้าหาเขา ยกมือขออยู่นั่นแหละครับ ก็ไม่สง่างาม การทานการให้ก็เป็นหนึ่งในคำสอนในพุทธศาสนา ฉะนั้นแล้วนะครับ เราจงมาเรียนรู้เป็นผู้ให้ที่สง่างาม